แบงค์20พลาสติกสภาพที่ผ่านการใช้ล่าสุดร้านปาหนันซื้อเข้ามาในราคาใบหนึ่ง 1,000 บาท เลขก็ปกติครับไม่มีอะไรแปลกนะเหมือนจะไม่มีอะไรแปลกสักอย่างเลยนะครับแต่ว่ากลับมีจุดที่ทำให้เราสนใจและยอมซื้อเข้ามา เป็นอะไรนั้นนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแบงค์20 บาทในสมัยรัชกาลที่10ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมบุญพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับวันนี้นะครับก็มีเวลานะครับมาพูดคุยกับ FC นะครับพร้อมกับให้ทุกท่านได้ชมแบงค์20ในสมัยรัชกาลที่10ครับบอกเลยว่าแบงค์20ในสมัยรัชกาลที่10นั้นนะครับถือว่าเป็นแบงค์20ที่มีการผลิตออกมาผิดพลาดค่อนข้างเยอะมากเนื่องจากว่าเป็นรูปแบบนะเป็นแบบใหม่ที่เอาพลาสติกโพลิเมอร์มาใช้กับแบงค์20เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากกระดาษเป็นแบงค์20รับรองว่ามีอะไรแปลกๆให้เจอเยอะมากเลยนะครับที่ผ่านมานะครับผมเจอแบบไม่มีแถบแม่เหล็กผมก็เจอมาแล้วนะครับเลขนะเลขไม่ตรงกันผมก็เจอมาแล้วนะครับนะตัดมีติ่งนะตัดออกไม่หมดนะมีพิมพ์พับเลยผมเจอมาหมดทุกอย่างวันนี้นะครับมีอีกแบบหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกท่านมีโอกาสเจอครับและเจอกันเยอะแน่นอนครับเพราะว่าถ้านะทำออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหจะต้องมีเป็นล็อตเป็นแหนบมีไม่ต่ำกว่านะ 1,000 10,000 ใบที่เป็นแบบนี้เป็นแบบไหนนั้นนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแล้วถ้าคุณมีตรงตามที่เรารับซื้อคุณก็ติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้เลยนะครับ Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับร้านของเรายืนยันว่ารับซื้อจริงนะเพจจริงรับจริงไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับก็นะครับนะก็ติดต่อเข้ามาหาเราแล้วกันนะฮะจะมีแอดมินคอยดูแลอยู่ช่วงนี้ช้าหน่อยแล้วกันนะครับนะเพราะว่านะครับนะข้อความมาเยอะนะเราตอบก็ไม่ทันนะแอดมินทีมงานไม่พอนะครับนี่กำลังพิจารณาว่าเฮ้ยหรือว่าจะรับทีมงานเพิ่มอีกนะแต่ว่าอย่างว่าแหละทีมงานเพิ่มก็ตังก็ไม่มีจ้างนะเพราะว่าช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่านะครับของนี่เริ่มหายากทุกวันทุกวันทุกวันนะของไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอแถมราคานี่คือถูกกำไรน้อยมากนะถ้าจะเพิ่มแอดมินนะโอ้โหยากลำบากครับก็ต้องค่อยๆดูพิจารณากันไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะให้ทุกท่านได้ชมนะครับแบงค์20พลาสติกครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
แบงค์20พลาสติกรุ่นนี้นะครับนะสิ่งที่เจอมานะครับนะสิ่งที่เราวิเคราะห์มาก็คือนะแบงค์นั้นก็นะครับมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติด้วย นะฮะมีใหญ่กว่าปกติด้วยนะครับนะเดี๋ยวให้ดู นี่นะเป็นแบงค์20ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกตินี่เห็นไหม เห็นไหม แบงค์อันแรกนี่คือแบบธรรมดาครับแบงค์อันแรกธรรมดานะแบงค์อันแรกธรรมดานะแล้วก็แบงค์อีกอันนึงนะแบงค์อีกอันนึงก็คือนะที่ผมจะให้ดูก็คือนี่ฮะเลขคือปกติเลยนะนี่เลขก็ปกติเลยเห็นไหมไม่มีอะไรพิเศษเลยครับแต่นะสิ่งที่ทำให้เราได้สนใจก็คือนะรูปแบบของการตัดพาดเยอะครับออกมาขนาดนี้เลยเห็นไหมคุณลองเปรียบเทียบตรงนี้คุณลองเปรียบเทียบ2ใบเห็นไหมเปรียบเทียบ2ใบนะคุณเปรียบเทียบ2ใบนะแล้วดูข้างล่างนะ นี่นะ แล้วดูข้างล่าง เห็นไหมฮะ ข้างล่างเนี่ยนะจะมีขนาดที่แบบว่า เกินมาค่อนข้างเยอะก็เลยนะตัดแบบนะตัดแบบเหลือเนื้อแบบเนื้อที่อ่ะค่อนข้างที่จะเยอะเห็นไหม เนื้อที่ค่อนข้างเยอะเลยด้านนี้เห็นไหมเนื้อที่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วขนาดจะใหญ่กว่าปกติ ขนาดใหญ่กว่าปกตินิดนึงด้วยครับเพราะฉะนั้นจากการวิเคราะห์ ทั้งปึกที่ออกมานั้นจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติครับเพราะถ้าอยู่ในขนาดนะนึกออกไหมในปึกนึงเนี่ยนะถ้ามาปึกเนี่ยแล้วอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะครับมันจะต้องมีการเกินเข้ามาขอบมันจะไม่เท่ากันทันทีใช่ไหมล่ะขอบมันจะไม่เท่ากันนะมันก็จะผิดสังเกตได้นะมันจะมาเป็นปึกแล้วมียื่นออกมาอย่างเงี้ยนะอันนึงอ่ะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นครับเวลายื่นออกมาเนี่ยยื่นออกมาจากขนาดนี้จะยื่นออกมาทั้งปึก นะไม่ได้เจอแค่อันแน่นอนครับแบงค์20พลาสติกนะแบบนี้นะครับนะ ติดต่อผมมาได้ครับอันนี้ผมก็ซื้อมานะครับซื้อมาให้ทุกท่านได้ชมกันเป็นตัวอย่างเห็นไหมไม่ได้เจอใบเดียวนะเหมือนเจอกันหลายใบแล้วแต่ว่าหลายคนก็คือโอ้ให้ราคา1,000ยังไม่เอาอีกเหรอระวังนะถ้าเจอกันเยอะนะมันมีเป็นปึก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 ถ้าเจอกันเยอะเมื่อไหร่ราคาร่วงนะเพราะฉะนั้นนะตัดสินใจให้ดีตอนที่ผมยังให้ราคาดีๆนะฮะถ้าร่วงเมื่อไหร่แล้วจะมาเอาราคาเดิมไม่ได้นะครับผมนะโลภมากลาภหายนะจ๊ะบอกก่อนนะครับใครมีแบบนี้สามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับร้านของเราจะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ระวังด้วยเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเราเยอะครับแอบอ้างเป็นร้านปาหนันเป็นอะไรโอ้โหโดนหลายคนโดนหลอกทำใบรับรองใบรับประกันอะไรอย่างนี้บอกเลยว่าเราไม่มีนโยบายให้คุณเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นอะไรที่เราประกาศรับซื้อตรงตามที่เรารับเสนอมาได้ครับมีแอดมินคอยดูแลอยู่นะอย่ามาหน้าร้านโดยที่ไม่ตกลงราคานะเพราะว่าหลายคนไปดูข้อมูลมั่วๆมาผมไม่อยากให้ท่านเสียใจนะเสียใจไม่พอนะเสียใจไม่พอนะโวยวายแล้วอีกนะนั่นแหละนะ